ใครอยากได้ก็ ทักเข้ามาเด้อพี่น้องนี่ต้น ต้นละร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้องสูงอยู่ค่ะ ไม้ฮวงหัวลี่นะคะ สนใจต้นกล้าสายพันธุ์ของเราสาม สามปีเข้าแก่นค่ะพี่น้อง สามปีเข้าแก่นของเฮามีใบ เอ็ม โอ ยู ใบรับรองสายพันธุ์ประกันราคาด้วยค่ะพี่น้อง เฮาปลูกสุยางค่ะพี่น้องในสวน บอกค่ะปลูกไว้สุยาง อันนี้ต้นสองปีค่ะพี่น้อง ต้นสองปี โตค่ะ ง่ายค่ะพี่น้องปลูกง่ายโตไว มีสวนหนองบ้างก็ปลูกได้ค่ะพี่น้องปลูกใกล้ข้างรั้ว ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้าน เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ช่ำไว้ค่ะพี่น้องนี่ ผู้ใดต้องการต้นใหญ่ก็มีเด้อค่ะพี่น้องมูต้นใหญ่ ประมาณเมตรห้าสิบ สองเมตรประมาณสองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ๆค่ะบ่ทันได้ลงดินผู้ใดอยากได้ต้นใหญ่กะ ทักเข้ามาเลยค่ะ พร้อมปลูกเลยค่ะ ช่ำไว้แล้วพร้อมปลูกก็มีนะคะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเลยค่ะ สองเมตรห้าสิบ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นใหญ่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ค่ะอันนี้กำบ่จอด กำบ่จอดค่ะพี่น้อง กำไม่จอดตัวนี้ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ไว้ค่ะ อันนี้ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ใหญ่แล้วต้นนี้ อันนี้สองปีห้าเดือนค่ะ ต้นนี้สองปีห้าเดือน นี่เงาเขาเนาะค่ะเนาะ ใหญ่แหละค่ะพี่น้องปลูกไว้ปนป่าบักนาวไว้นี่ละ เฮาทีเฮาน้อยเนาะค่ะเฮาปลูกไว้ ปลูกผักปลูก ไม้สุยางค่ะพี่น้องกล้วยจักว่ากล้วยจักว่าไม้ฮวงหัวลี่ โอ้ยแก้มกันอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ปลูกสูงแค่ สองเมตรแปดสิบบ่เนี่ย ต้นใหญ่แหละพี่น้องอันนี้ปลูกได้อย่างสิบพอปีแล้วค่ะ เหยียบสิพ่อปีเลยตัวนี้ใหญ่ไว้ค่ะพี่น้อง ดูแลง่ายง่าย ปลูกง่ายค่ะพี่น้องมีสวนว่างๆกับปลูกเลยค่ะคุณ เป็นทิวอาลาดไปผุนพี่น้อง จักว่าผักจักว่าแนวอยู่แนวกิน <laughs> ปลูกซื้อยางพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านซื้อๆเนาะมันมีรายได้กับปลูกต้นไม้ อีกแปดปีกะ มาโดนค่ะพี่น้องซ้ำเขาเลี้ยงหลานหน่อยคนหนึงเนาะ ทั้งไต่เขากับปลูก บกพริกบกเขียแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกสุยางบกนาว บกเขียหอม ผักซี่จีน ปลูกสุยางไว้สุยางพี่น้องอันใดย่างก็กินอันใดว่าย่างกะ แล้วแต่ เขาเนาะค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ ปลูกแซมออกเรื่อยค่ะ บ่ได้งำไผค่ะพี่น้องปลูกไว้โลด แต่ผู้ใดอยากได้ต้นใหญ่มีเด้อค่ะพี่น้องนี่ช่ำไว้นี่ สองเมตรห้าสิบพี่น้อง ราคาสอบถามได้เลยค่ะหลังไมค์ บ่แพงค่ะพี่น้อง ไม่แพงเลยสำหรับสำหรับไม้ ที่มีราคาแพงเนาะค่ะ ไม่มีคำว่าแพงค่ะ ต้นของเฮา ปลูกไว้โลดค่ะพี่น้อง สวนหนองว่างอย่าไปเห็นปล่อยหลิน <laughs> ปล่อยหลินบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ยสมัยนี้เศรษฐกิจมัน หากินยากหากินลำบากแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้มีแต่ปลาหัวหัวหลีเลยสันหลังบ้าน อยู่หลังบ้านค่ะหลังบ้านแก้วเองค่ะ ฝ่ายส่งเสริมแก้วบุตรศรีภูมิ มาเยี่ยมชมได้เด้อค่ะพี่น้อง อยู่บ้านโนนสูงตำบลนางลำอำเภอปะไทย นครราชสีมา มาเยี่ยมชมได้ค่ะผู้ใด ผู้ใดอยากจะมาเบิ่งสวนกะเข้ามาได้ค่ะ อยู่ตำบลนางลำอำเภอปะทายบ้านโนนสูงนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อใครอยากมีสวนว่างๆกับอยากปลูกไว้กะ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี